พี่น้อง เขาทางบ้านมื้อเจ้าเป็นจั่งใดแน่ อันนี้ข่อยพากันมาเร่ขายของเด้อนี่ บัดนี้มาเห็นทุ่งนางามๆสีเขียวงามงามไหมพี่น้อง นี่ สีเขียวเป็นอะไรที่ฮิวใจมากมื้อเจ้าเบิ่งบรรยากาศดีหลายค่ะ บ่แม่นเขาสิอันเริ่มตั้งท้องแล้วบัดนี้ หม้องนี้แม่นเขาหรือหญ้านี่ เขาห้าสิบหญ้าห้าสิบบ่นี่ อู้น้ำหลายคือกันเด้อนี่ เจ้าเบิ่งแน่ น่ะ เอ้าหมามันยังไม่ตั้ง มันยังไม่ออกรวงเลยทำไมมันล้มแล้วอะ น้ำมาแล้วเหรอ
น้ำท่วม
โอ้ โอ้พออันดาว่าน้ำท่วม
ตอนนี้น้ำท่วม
ท่วมจนมันล้มละโอ้พุ่นน่ะ หม้องนี้คือสิย่างแต่หญ้า
เวลาเขาเปิด เปิดน้ำมาจะท่วมถนนตรงนี้เลย
พี่น้องจำได้บ่หม้องนี้ที่ว่าน้ำมาหลายๆแล้วบัดนี้มันท่วมขึ้นฮอดอันหนทางนะ หม้องนี้มันจะอยู่ใกล้สระใหญ่อยู่ใกล้หนองใหญ่ มันไม่ มันไม่ใช่สระหรอกมันเป็นอะไรฮะเขาเรียกอะไรฮะเป็นคลองน้ำใหญ่บ่ แล้วมันก็ไหลมาลงเป็นสระเป็น
พักน้ำ
เป็นที่พักน้ำเพิ่นว่า หม้องที่หมู่ข่อยมาเก็บเห็ดนั่นล่ะ นี่ว่าอันสิมาเก็บอีกอะย้านย้านเขาเจ้ายิงกันอีกอะอุ้ย ย้านสิหนีบ่ทันน่ะนะ นี่บรรยากาศดีหลายค่ะพี่น้อง มาขายของช่วงนี้ก็คือว่ามันอันบ่ทันมีหมู่บ้านเนาะมันมีแต่ทุ่งนา ครีเอเตอร์อย่างเฮาน่ะเห็นบรรยากาศดีๆก็ต้องจับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายติเนาะ ถ่ายมาฝากพี่ฝากน้องนำกันตัว พี่น้องบางคนไปเฮ็ดงานอยู่ไกลคิดฮอดบ้านคิดฮอดบ้านเฮ็ดจั่งใดล่ะเบิ่งคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่มันอยู่ติดหนองใหญ่หนองอันนี้ล่ะที่ข่อยว่านี่ พุ่นๆมื้อเจ้าเบิ่งเห็ดยูคามันสิบ่ขึ้นได้จั่งใดนี่ มันอยู่อ้อมพุ่นอ้อมไปพูนพุ่นโค้งไปพุ่นอีกได นี่ อ่ะเปิดเลย ว่าพออันดาเปิดขายของกัน
บูลูกชิ้น สนจิตสนใจยกมือกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับ
นี่พี่น้องเบิ่ง น้องใหญ่บ่มื้อเจ้าว่า
หอมแดงกระเทียมพริกแห้ง
อู้นก
ปลาร้าหอมแดงกระเทียมพริกแห้งพริกผงไข่ไก่ลูกชิ้น
นี่ถือโอกาสถ่ายอัน บรรยากาศแถวบ้านนอกมาฝากเลยนะจ้า
ปลาต้มปลาทูนึ่งปลาร้าบองก็มีนะครับ
อันมื้อเจ้าเบิ่งบรรยากาศดีปานใด
ขนมผลไม้ก็มีนะครับ
โอ้เห็นบักขี้เหล็กก็อยากเก็บเด้
น้ำยำชาบูลูกชิ้น
ตลาดบ้านเฮานี่
สนใจยกมือกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับ
ขายส่งโลสามสิบพุ่นเด้อขายปลีกได้โลละห้าสิบบาทพุ่น
หอมแดงกระเทียมพริกแห้ง
เดี๋ยวสิพาน้องอันดาหาเวลาไปเก็บมาขายอยู่ เอาล่ะพี่น้องอัน
ปลาร้าหอมแดงกระเทียมพริกแห้งพริกผงไข่ไก่ลูกชิ้น
พ้นทุ่งนาแล้วค่ะ นี่ก็มาฮอด หมู่บ้านแล้วเฮาก็สิพากันมาขายของต่อนะจ้า
ปลาต้มปลาทูนึ่งปลาร้าบองก็มีนะครับ ขนมผลไม้ก็มีนะครับ
ทั้งขายทั้งหวาดระแวง เขาเจ้าว่าอันเขาสิยิงอีกแล้วว่าซั่นโอ้ยอย่าฝ่าวถอยอย่าฝ่าวถอยข่อยลงของเต็มรถอยู่ให้ข่อยขายของก่อนแน
น้ำยำชาบูลูกชิ้น สนจิตสนใจยกมือ กวักมือเรียกกันได้เลยนะครับ
่
หอมแดงกระเทียมพริกแห้ง